อย่างเคสที่พี่เคยเจอสูงสุดนะบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ
Naomi คิดว่ากี่ใบกี่รายการ
อันนั้นมีให้เต็มที่6
สูงสุดอะ
6
40
เรื่องของหนี้เนี่ยมันคือการที่เราจ่ายไม่ไหวเรื่องของการที่เรามีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายนั่นแหละพูดง่ายๆเลยถ้าเราจะตั้งแผนการจัดการหนี้ให้มีประสิทธิภาพในระยะยาวนะคะเราควรเริ่มต้นยังไงคะพี่หนุ่มถ้ามีหนี้แล้วเนี่ยแล้วมันสะสมมาจากการใช้จ่ายเกินตัวจากการวางแผนที่ผิดพลาด
อืม
พี่หนุ่มแนะนำยังไงคะในการลดค่าใช้จ่ายหรือว่าสร้างวินัยในการจัดการการเงินมากขึ้น
คือในมุมพี่อะพี่อาจจะ มองเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายที่มาจากหนี้เป็นหลักนะ
ค่ะ
อันดับแรกก่อนเวลามีใครมาปรึกษาอะไรแบบเนี้ยพี่จะแบ่งกลุ่มก่อนเนาะว่าเขาเป็นหนี้กลุ่มอะไรอะยกตัวอย่างเช่นเอาเบาสุดเนาะเอาเบาสุดก็คือมีบ้านมีรถ ผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่ไม่มีหนี้บัตรอะไรอื่นๆเลยพี่ถือว่าอันเนี้ยมันพอใช้ได้นะแล้วก็ในทางการจัดการเนี่ยถือว่าเป็นหนี้ที่จัดการง่ายที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
คนเรามีรายได้นะแล้วผ่อนบ้านผ่อนรถเหนื่อยเนี่ย ด้วยความที่บ้านและรถเนี่ยมันก็ยังเป็นทรัพย์สินในตัวมันอยู่อะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราติดขัด
ค่ะ
ผ่อนไม่ไหว เนาะมันมีกระบวนการที่จะจัดการเยอะแยะมากมายเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นรีไฟแนนซ์นะครับ ขอเจรจาปรับโครงสร้างหนี้อะไรต่างๆด้วยความที่มันมีทรัพย์สินอยู่ข้างหลังเนี่ยไอ้กระบวนการทำอะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะง่าย นะถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มเนี้ยพี่ถือว่าเป็นกลุ่มง่ายที่สุดมาแล้วก็มีแค่หนี้บ้านหนี้รถ แต่ว่า ไอ้ที่มันจะเหนื่อยขึ้นมาหน่อยก็คือกลุ่มที่เป็นอาจจะมีบ้านรถด้วยแต่มันมีหนี้บริโภคเข้ามากองใหญ่ๆเลย
ค่ะ
นะซึ่งตรงเนี้ยไอ้หนี้บริโภคส่วนที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันมักจะทำให้เขาขาดสภาพคล่องไปแล้วก็บริหารจัดการได้ค่อนข้างยาก อย่างที่บอกถ้าเป็นตัวบ้านตัวรถเรายังสามารถรีไฟแนนซ์ปรับโครงสร้างหนี้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างง่ายเพราะด้วยความที่มันมีทรัพย์สินอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
แต่พอเป็นหนี้บริโภคเนี่ยทางออกมันจะเริ่มไม่เยอะแล้วจะเหลือแค่ประมาณรวบหนี้อะเนาะบัตร4ใบรวบเป็น1ใบ เนาะแต่ทำแบบนี้บ่อยๆก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นหนี้บริโภคมันไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันอะไรมันไม่เหมือนบ้านอะ3ปียังรีไฟแนนซ์ไปเรื่อยๆได้อะคนก็ยังยอมใช่ไหม
ค่ะ มันไม่มีรีไฟแนนซ์แบบ
เออใช่ไหมมันก็ยังยอมกันน่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะลำบากแต่ว่าก็อาจจะต้องใช้วิธีการที่ รวบหนี้รวมหนี้เนาะเอาบัตรอันนั้นมารวมกับอันนี้อะไรเงี้ยหรือถ้าจังหวะปะเหมาะมีเงินก้อนเข้ามาเช่นมีโบนัสเข้ามาอะไรเงี้ยนะก็อาจจะกันเงินส่วนหนึ่งมาปิดหนี้ไอ้พวกบริโภคออกไปก่อน
ค่ะ
เนาะเพราะว่าถ้ามีทั้งหนี้บริโภคและหนี้บ้านหนี้รถก็ต้องปิดพวกบริโภคก่อนเพราะมัน16-25%
ค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้แบบสุดท้ายเลยก็คือ มีหลายรายการไม่พอติดลบด้วยอะ
อืม
อันเนี้ยหนักแล้วอันเนี้ยหนักแล้ววิธีการที่เราจะไปรอเงินเก็บเงินรวบหนี้ก็ไม่ได้ไม่มีใครให้เรารวบ
ค่ะ
รีไฟแนนซ์ก็ลำบากแล้วเพราะว่าเครดิตมันพังไปแล้วไอ้การติดลบแบบนี้แล้วเริ่มหยุดจ่ายเบี้ยวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันสุดท้ายเนี่ยจะเหลือทางเดียวก็คือการเจรจา
ค่ะ
ต้องเข้าไปเจรจาเนาะจ่ายเฉพาะขอจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยก่อนสำหรับหนี้บางรายการขอพักชำระหนี้สำหรับบางรายการ
อืม ค่ะ
ขอจ่ายแบบขั้นต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปรับเป็นขั้นบันไดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่ว่ามันมี level ของมัน เนาะประเด็นปัญหามันมีนิดเดียวนะคนเราอะซึ่งที่ส่งคำถามมาหาพี่เยอะๆเนี่ย หลายคนไปรอให้มันไปถึงแบบที่3ไง เละตุ้มเป๊ะแล้วก็กระแสเงินสดติดลบวิธีเช็กว่ามันวิกฤตหรือยังเนี่ยให้ดูที่กระแสเงินสดทำรายรับรายจ่ายแล้วมันติดลบบานเลยและติดลบทุกเดือนด้วย
ค่ะ
อันนี้มันหนักแล้วคนชอบมาตอนเนี้ย ทั้งๆที่สัญญาณมันออกมาตั้งแต่
อือๆๆ
1-2 นะ
ค่ะ
ผ่อนบ้านผ่อนรถเริ่มตึงๆปุ๊บเฮ้ยจริงๆเราต้องขยับตัว แต่หลายๆครั้งผ่อนบ้านผ่อนรถตึงๆปุ๊บเขาจะทำยังไง เขาจะเริ่มกดบัตร
เอาอันนั้นมาโปะอันนี้
เฮ้ยส่งรถไม่ไหวเออก็เอานี่จ่ายไปก่อนแล้วจากนั้นบัตรก็เริ่มบวม
เอาอันนี้มาโปะอันนั้น ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้2 step เนี่ยมันควรจะทำตั้งแต่แรก
แล้วบัตรก็ขยายร่าง แยกร่างออกมา
ใช่ บัตรนี้เต็มก็ออกบัตรใหม่ เออแล้วบ้านเราก็ดูแล้วไม่ค่อยควบคุมกันด้วยอะเนาะ เอออย่างเคสที่พี่เคยเจอสูงสุดนะบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลนามิคิดว่ากี่ใบกี่รายการ
ค่ะ
เอา3บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อบุคคล
ถ้า บัตรโอ้โฮบัตรเครดิตบัตร อันนั้นนี่ให้เต็มที่6
สูงสุดอะ
6
40 3อันเลยนะก็บัตรเครดิตสมมุติว่าเหมือนกับ1แบงก์เก็บ3แบบเลยไง นะ แบงก์ A เราก็มีทั้งบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลแบงก์ B เราก็มีบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคล พี่เจอแบบ40มันจะไปถึง40ได้ยังไงแบงก์ก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้นเปล่าโอ้ไปถึงอันนี้เลยนะ เงินไชโยโห่หิ้วอะไรพวกนั้นเลยอะ
โอ้
โอ้โฮเขาใส่แบบเต็มเหนี่ยวเลยอะจนเราบอกเฮ้ยอยู่ยังไงวะบางทีเขายังบอกพี่อีกนะเขาบอกว่า แต่หนูไม่เคยพลาดการจ่ายนะเราก็บอกทำได้ไงวะมันต้องพลาดสิ
ทำได้ยังไง <laughs>
บัตรมันเยอะขนาดนั้นมันจะไม่พลาดได้ไงวะอะไรเงี้ย พอดีเขาเป็นคนรายได้สูงหน่อย6หลักนะครับนี่เคสนี้คือ6หลักนะ
ค่ะ ค่ะ
รายได้6หลักบัตร หนี้บริโภค40รายการเงินเดือนออกปุ๊บเขาเอาเงินไปใส่ บัตรที่1ก่อน
ค่ะ
แล้วรีบกดเอาคืนออกมา แล้วก็ไปเข้าบัตรที่2ก็เลยถามบอกว่า
โอ้
เหนื่อยไหม
แล้วกว่าจะถึง <chuckles>
<laughs>
แล้วกว่าจะครบเนี่ย
มันจะครบอะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม นี่พี่เล่าเนี่ยเชื่อไหมบางคนบอกจริงเหรอเป็นไปได้เหรอ คือเคสนี้พูดลึกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวโดน PDPA
ค่ะ
ก็คือครับรายได้หลักแสนนะครับ
ค่ะ
เนาะแล้วก็เป็นคนแบบทำงานเป็นระดับ Middle Management ขององค์กร เขาก็
ค่ะ
เขายอมให้เรื่องเนี้ยมันแดงไปไม่ได้อะเขาก็ต้องรักษาภาพรักษาหน้าตัวเองอยู่อะไรเงี้ยเข้ามาปรึกษาสุดท้ายเคสนี้จบโดยการที่พี่ช่วยอะไรเขาไม่ได้นะเพราะว่าเขาไม่รับ
อืม
แนวทางที่พี่พูดไปเมื่อกี้เลยอะ เฮ้ยเราปรับโครงสร้างไหมเขา <unintelligible> ไหม
นามิกำลังจะถามเลยค่ะว่า ตอนที่เขามาขอความปรึกษาพี่หนุ่มเนี่ย40สินเชื่อเนี่ยพี่หนุ่มแนะนำว่ายังไงคะ
อืม
ให้เข้าไปคุย
คือ คือมันหนักมากแล้วเราบอกว่าไอ้การเลี้ยงไข้แบบนั้นน่ะสุดท้ายมันก็พังอยู่ดี เราก็บอกว่าเฮ้ยเรามาตั้งหลักกันดีไหม เราลองเข้าไปคุยเนาะกับธนาคารอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าตอนนี้คุณมีบ้านเนาะ ถ้าบ้านคุณพอจะมี room อยู่บ้างอะก็คือสมมุติบ้านเราซื้อมา7ล้านอะเนาะเคสของเขานี่เลย7ล้านพอดีเลยแล้วตอนนี้คุณผ่อนมาเหลือสัก5ล้านแล้ว
ค่ะ
คุณก็เอาหนี้เนี่ยมารวบๆๆๆๆๆๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นสัก2ล้านไหม เนาะคือบ้านเนี่ยกลายเป็นว่าจากที่เราซื้อมา7ล้านผ่อนเหลือ5ล้านเราต้องกลับไป7ล้านใหม่
อ๋อ ค่ะ
เอานะแต่คือ ก็จะดึงก้อนใหญ่ๆเข้าไปตรงเนี้ยไปได้
อ๋อ ค่ะ
เออ ที่ต้องบอกคือด้วยความที่รายได้เขาสูงอะครับ บัตรใบหนึ่งของเขาก็ เยอะอะ เนาะบัตรใบหนึ่งก็300,000บ้างวง500,000บ้างอะไรเงี้ย เราก็ลองคูณดูแล้วกันว่ารวมๆแล้วเท่าไร
ขนลุกเลยค่ะเนี่ย
เพราะฉะนั้น แค่ย้ายมา2ล้านมันก็ยังแก้ไม่ได้เพราะบางอันเพราะฉะนั้นบางอันพี่ก็เลยบอกว่าอาจจะต้อง
ค่ะ
ยอมเข้าไปเจรจาดูแล้วรวบดูปิดบัตรบางบัตรหยุดใช้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามาดูกันว่าทำได้แค่ไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะไล่เรียงสุดท้ายเขาก็ไม่ค่อยอยากจะ มันเขินนะมันเขินเพราะว่า
ค่ะ
ถ้ายิ่งถ้าภาพลักษณ์เราดูเป็นคนเขาเรียกอะไรอะเป็นคน แหมเกือบจะพูดแล้วคือเขาเป็นสไตล์แบบคน
มีหน้าที่การงาน
หน้าที่การงานดีคือถ้าเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยโอ้โฮเป็นบุคลิกคนทำงานอะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเราเดินเข้าไปที่ธนาคารเพื่อจะปรึกษาว่า ขอปรึกษารวบหนี้บัตรอย่างงู้นอย่างงี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เราจะแก้หนี้ ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเกิดอันนี้พี่ไม่ได้บอกว่าเราเป็นการแบ่งระดับหรืออะไรนะแต่สมมุติว่าพี่ให้คำแนะนำแบบนี้กับคนที่เขาอยู่สายโรงงาน เขาไม่เขินเลยนะพอแนะนำปุ๊บเดี๋ยวเย็นนี้เจอผมอะไร
มันจะ
<laughs> เจ้าหน้าที่แบงก์เจอผมแน่นอนครับจารย์อะไรเงี้ยเขาก็จะไป
ค่ะ
เรียนตอนบ่ายปุ๊บเย็นไปห้างเลย เนาะแล้วเขาก็ฟังเราเลยเขาก็แบบเอาไอ้สลิปเงินเดือนอยู่ใบหน้าใบแจ้งหนี้4ใบแม็กมุมซ้ายเดินเข้าไปที่ห้างแล้วก็แวะทุกแบงก์เลย เนาะปัจจุบัน4ใบนี้ผมส่ง10,000ช่วยรวบให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้
เริ่มที่ไหน
แล้วเดินถามทีละแบงก์เลยพวกนี้เขาจะไม่เขินไงเพราะเขารู้สึกว่าเขาก็ต้องเอาตัวรอดอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอมันไปผูกกับภาพลักษณ์ผูกกับหน้าตาอุ๊ยมันแก้ยากมาก แก้ยากมาก
นั่นหมายความว่าคนที่มีรายได้สูงเนี่ยค่ะพี่หนุ่มก็เจอปัญหาเรื่องหนี้เหมือนกันคือเราเนี่ยจะชอบคิดกันว่า
อืม
เขามีรายได้เยอะเขาไม่คนรวยไม่เป็นหนี้หรอก
อืม
แต่ความจริงแล้ว ความคิดนั้นใช้ไม่ได้
พี่ใช้คำนี้อะยิ่งมีรายได้ใช่ไหมหนึ่งเลยธนาคารก็ให้วงเงินกับเราต่อบัตรต่อใบก็สูง
ค่ะ
แล้วก็อยากจะมารุมมาตุ้มมาให้เราด้วย เนาะ อย่างในอดีตเนี่ยพี่ตอบคำถามคนกลุ่มใหญ่ๆที่พี่ตอบคำถามจะเป็นคนเงินเดือนประมาณสัก15,000ถึง25,000
ค่ะ
แต่ปัจจุบันอยู่ที่50,000ถึง80,000
ซึ่งไม่น้อยนะคะ
เนาะ ไม่น้อย 15,000 ถึง 25,000 ตอนนี้พี่แทบจะแบบ ส่งคำถามมาปุ๊บอ่านปุ๊บส่งวิดีโอให้เลยอะเพราะว่าคนรายได้น้อยต้องแก้อย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่กลุ่มนี้ยังไม่ค่อยได้ทำวิดีโอให้เขา50,000 ถึง 80,000 เยอะ เยอะแล้วแก้ยากกว่า ไม่ใช่แก้ยากกว่าเพราะว่าหนี้เยอะหรอกนะเพราะอำนาจ ความสามารถในการสร้างรายได้เขาก็สูง
ค่ะ
แต่แก้ยากเพราะภาพลักษณ์เขาเนี่ยแหละ ที่มันเขาไม่อยาก ปรับไม่อยากแก้ ไม่กล้าเดินเข้าไปบอกว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเอาเข้าจริงอะสมมุตินามิจะเข้าไปธนาคารเนี่ยครับพี่ถามเลย
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปธนาคารเพื่อจะไปขอปรับโครงสร้างหนี้ไปเจรจาหนี้เนี่ย มันต้องกดปุ่มไหนที่เคาน์เตอร์อะ
อุ๊ยเราก็คงต้องไปถามเขาอะค่ะว่า พี่คะมาทำเขาจะถามก่อนค่ะว่ามาทำอะไรคะ
เออ เออ
ก็บอกว่ามาปรับโครงสร้างหนี้
แล้วนามิบอกว่า มาปรับโครงสร้างหนี้ค่ะอ้าวทำไมปรับโครงสร้างหนี้อะคะก็ผ่อนบ้านอยู่แล้วผ่อนไม่ไหวอะไรนะคะผ่อนไม่ไหวพูดเบาๆ <chuckles> เขินใช่ไหม มันมีเขินกันน่ะมันวิธีคิดหรือว่ามุมมองต่อภาพลักษณ์มันก็ไม่เหมือนกันอะคนเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ทำงานกับคนที่แบบเนี่ยรายได้50,000ถึง80,000แล้วแก้ปัญหาเนี่ยฟังเข้าใจวิธีการที่พี่บอกอะ รับรู้เร็วกว่า
แต่ทำได้ยากกว่า
แต่ว่าทำยากกว่า
ค่ะ
เขาเขินเขาเขิน
ค่ะ
ครับ